0
03
0
03
0 3 8 1
038
จ้ะ 1
038
จ้ะปู่ขอให้คนที่ติดตามคนที่เบิ่งวิดีโอในมื้อนี้ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุสาธุอ้าวกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าจะถูกหวย
สาธุ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
เออสู้ๆ
สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็แอดเดินทางมาด่วนนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ ได้ นำเสนอนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับของแม่น้ำนีนะครับก็มี FC หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้ไปตามโค้งสุดท้ายนะครับพอดีเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนาะแม่น้ำนีเนาะเพิ่นโทรไปหานะครับแต่เพิ่นบอกว่า มีพี่น้องมาหลายเนาะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงอีหยังขึ้นนะครับ หลังจากที่เขา ได้ ออกสื่อไปนะครับอ่ะมา พอดีก็เพิ่นเห็นอย่างน้ออยู่ทาง องค์ปู่พญานาคนะครับ
รดน้ำต้นไม้ก่อนจ้า
อ๋อ รดน้ำต้นไม้
จ้ารดให้ปู่ก่อน เปลี่ยนน้ำให้ปู่เปลี่ยนอ่างน้ำให้ปู่ค่ะ
อ่ะ ครับเอาสวัสดีครับแม่น้ำนีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไงเนาะตั้งแต่ออกสื่อไปมือเดียว FC
อ๋อเมื่อวานมาหลายจ้ามาว่าแม่น้อยๆค่ะเพิ่นมาไหว้ปู่
โอ้ โอ้เพิ่นมาไหว้ปู่นี่เนาะ
จ้าเพิ่นมาไหว้ปู่
นี่แหละครับ ความเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่ามันออกสื่อไปครั้งแรกพี่น้องก็ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ตัวเลขที่ แม่น้ำนีนะครับเพิ่นบอกว่าเขาปู่เขาฝันนี่จะบอกถึงตลอด
แต่เพิ่นเข้าฝันเพิ่นก็ย้ำแต่ตัวเดิมๆค่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงจ้ะ
อืม อืม
ถ้าเพิ่นเข้าฝันแล้วเพิ่นก็บอกว่าตัวนี้ก็คือตัวนี้จนออกจ้ะ
อืม
เพิ่นก็บอกว่า3003แล้วก็083ก็คือว่าให้เน้นตัวนี้แล้วก็คือว่าบอกส่ำนี้เลยจ้ะ
ครับ
แต่ก็มีฝันเปลี่ยนแปลงอยู่มีฝันเที่ยหนึ่งฝันว่าคนเฒ่าตาย3คนก็เลยตี903จ้ะมันก็โต03คือเก่าค่ะ
อืมอัน
เป็นคนเฒ่าอยากให้เล่นเลข3ตัวก็คือเอาเก้ามาใส่ให้
อืมอัน
903เพื่อมันมาบน
นี้ฝันบ่แม่นปู่ไปบอกเนาะ
อันนี้ฝันค่ะเป็นคนที่ฝันแม่นค่ะ
ฝันตั้งหาก อ๋อฝันตั้งหากก็คือฝันว่า มีผู้เฒ่าตาย
จ้ะมีคนเฒ่าตายก็เลยตี
สามคน
ตาย3คนก็เลยตี903
เอาพี่น้องกะ
จ้ะอันนี้เป็นเลขฝันค่ะ
เดี๋ยว ตัวเลขที่ปู่บอกนี่
เพราะว่าเขาก็มี 03อยู่แล้ว
ตัวเลขที่ปู่บอกนี่บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังเนาะ
บ่จ้ะปู่ก็บอกคือเก่าถ้าบอกตัวนี้ก็คือตัวนี้จ้ะ
ตัวเก่าตัวเก่าคือคลิปแรกเนาะ อืม อ่ะ
เพิ่นสิบอกตัวเดียวเลยตลอดว่าบ่ต้องไปเปลี่ยนเลขเด้อลูกก็ตัวนี้ละจ้ะ03นี่ล่ะแล้วบอก
มีอหย่างก็03ตัวเดียวนะครับ
จ้ะ 03เลข3ตัวก็083จ้ะ
เป็นอย่างน้อยล่ะ <laughs> โอ้เตี้ย
อันนี้ก็บอกเลขแม่นได้นี่แล่นใส่ทะเบียนรถเลยได้นี่
โอ้งวดว่าหันเพิ่นซี้ทะเบียนรถถือว่าติ
จ้ะเพิ่นแล่นใส่ 09วันนี้เพิ่นแล่นใส่รถทะเบียนรถ 83จ้ะ
อืม เอา เป็นหลานเนาะ
จ้ะ6338คนนี้ก็บอกแม่นแล่นใส่รถเลยนี่
เอากล้องถ่ายในห่มอาจจะ เงาแน่ ชัดแน่บ่ชัดแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้มาเพราะว่าอยากมาย้ำโค้งสุดท้ายให้กับ
จ้ะ
FC นะครับเพราะว่าเพิ่นตามหลายนะครับตามหลายก็ต้องมาอีกนะครับ
จ้ะ ก็ตัวเดิมๆแล้วจ้ะ
มาอีกได้ข่าวว่ามื้อวานเพิ่นนั่นมาหลายบัดนี้
หลายค่ะเพิ่นมาไหว้ปู่เพิ่นศรัทธาเพิ่นมาไหว้ปู่ไหว้หยังขอโชคขอลาภกันจ้ะ
เพิ่นมาไหว้ แต่ตัวเลขนี่บ่ได้เปลี่ยนหยังเนาะ
บ่ค่ะบ่ได้เปลี่ยนค่ะ
ตัวเก่าเหมือนเดิมแต่ว่ามีความฝันเพิ่ม
แต่ก็มีแต่ความฝันจ้ะ
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับปู่บอกเนาะ
จ้ะแต่เมื่อคืนก็ฝันแบบนี้ล่ะที่ว่าคนเฒ่าตาย3คน ก็เลยตีให้ว่า
เอา
ถ้าเลข03ขึ้นบนอาจจะเป็น903ก็เลยลงให้
มันก็มาตรงกับเลขกันปู่เขาฝันบอก
903จ้ะ ถ้าล่างก็คือเม็ดเดียว03เพราะว่าปู่เคยบอกตอนนั้น09ก็ออก09จ้ะบ่ได้เปลี่ยนเลขเลย
เอา
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าค่ะเพราะว่าฝันตัวเดิมๆคือเก่าบ่เคยเปลี่ยนจักเที่ย จนออก
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขใหม่อีกก่อนสำหรับผู้ที่ บ่ได้เบิ่งคลิปแรกนะครับก็ตามที่บอกให้ฟังเด้อพี่น้องตัวเลขตัวเก่านะครับมีเพิ่มมาคือเลขความฝันของ แม่น้ำนี่นะครับที่เพิ่นฝันนี่คือบ่ได้ฝันเกี่ยวกับองค์ปู่เนาะฝันเกี่ยวกับองค์ปู่นี่ให้ไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับก็
จ้ะ ค่ะ จ้ะ อันนี้ฝันว่าคนเฒ่าตายก็เลยตีเก้าใส่เพื่อเพิ่นไปเล่นเลข3ตัวจ้ะเพื่อเพิ่นถือ
ส่วน ก็เลย เอาก็สิเขียนเพิ่มให้พี่น้องอีกตัวนึงละเพราะว่า
จ้ะ
เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าตาย3คนก็เพิ่มมาตัวนึงก็คือ903 เนาะ
เค ยฝันจังซี่แล้วมันออก903จ้ะ ตามความฝันเจ้าของเคยฝันนะ
เอาอันนี้ถือให้อธิบายให้พี่น้องฟังอีกจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นจะ ว่าเอาคือมีเลขเพิ่มเนาะ
อันนี้เลขปู่ให้เด้อค่ะเด้อนี่ปู่ให้ล่าง
เลขปู่ให้คือ 03เนาะ
จ้ะกับตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นเลขธูปค่ะเป็นเลขธูปที่จุดมือบวงสรวงอะจ้ะ
เลขจุดธูป ครับอันนี้คลิปแรกลงไปแล้วเนาะตัวเลขตามนี้
อันนี้จ้ะ อันนี้คือเป็นเลขที่ว่าฝันว่าคนเฒ่าตาย3คนก็เลยตีคนเฒ่าเป็น9แล้วก็03ก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้เก้าค่ะถ้าเพื่อมันขึ้นบนก็สิเป็น903จังซี่นะจ้ะ
ผู้เฒ่าตาย3คนก็เลยตีเป็น03
จ้ะผู้เฒ่าตาย3คน จ้ะเพื่อมันไปบนนะคะ
ส่วนเก้านี่คือผู้เฒ่านี่น้ำเก้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ ถ้าล่างก็คือ03เม็ดเดียวจ้ะถ้าเพื่อมันขึ้นบนอาจจะเป็น903จังซี่นะจ้ะ
แต่ว่าพี่น้องก็วิเคราะห์พิจารณาให้ดีเนาะครับเนาะ
ก็อยากให้พี่น้องเพิ่นถูกน้ำสุคนค่ะเจ้าของก็ถูกอีหลีถูกมาตลอดแล้วก็อยากแบ่งปันให้พี่น้องได้สุผู้สุคนนะจ้ะ
ครับ
อยากให้ซื้อน้ำกันค่ะถ้าฝันจังใดก็สิโพสให้เบิ่งมื้ออื่นนะจ้ะเด้อ
03นี่ถ้าเพิ่นซื้อขึ้นลง ก็สิเป็น
ถ้าลงก็อาจสิเป็น02แล้วก็04จังซี่จ้ะ
13 จังซี่บ่ได้บ่
ซื้อ ก็ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าลงขึ้น
ซื้อขึ้นไว้ลงไว้จักโตเด้อจ้ะเด้อ
0เพิ่มขึ้นก็สิเป็น1ก็สิเป็น13แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ถ้า3เพิ่มขึ้นก็สิเป็น 04จังซี่เนาะ
จ้ะ 04 02จังซี่จ้ะ
02ก็ได้เนาะ
ถ้ามีดวงอะซื้อบ่หลายก็ออกคือเก่าเลยจ้ะถ้ามีดวงแล้วนะเพิ่นให้เราก็คือให้ละจ้ะปู่เพิ่นให้ก็คือให้ละ
เอามื้อนี้เพิ่น
ปู่ออกตัวนี้อีหลีเด้อปู่เอ้ย
ก็บอกว่า ตอนแรกมาถึงเพิ่นบอกว่า บ่อยากเว้าอีกแล้วเพราะว่าบอกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เนาะครับเดี๋ยวสิว่า
จ้ะ
เจ้าไปถ่ายไสมาบ่ได้ถ่ายแม่น้ำนี้มาอีหลีเจ้าสิไป บอกว่าเพิ่นจังซั่นจังซี่บ่ได้เนาะก็ต้องขอถ่ายตัวเพิ่นนำเนาะ
เดี๋ยวสิบอกปู่ให้เด้อ ปู่เอ้ย ขอให้ออกตัวนี้
ครับ
อีหลีเด้อซอยทุกคนให้เพิ่นถูกหวยเด้อปู่ออกตามนี้ละเหยียบไว้เลยปู่เหยียบไว้เลย เหยียบ03แล้วก็083นี่ตามที่ลงนี่ละปู่จะไปเอาตัวอื่น
เลขปู่นี่083กับ03แค่นั้นเนาะ
จ้าเหยียบเน้นๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ส่วนจุดธูปได้9 692
จ้า
ส่วนเลขฝันเห็นผู้เฒ่าตายนั่นเป็นตีให้903อ่ะมีแค่นี้เนาะ
จ้า ตามที่ปู่เข้าฝันมาก็บ่เคยพลาดจักเที่ยสี่งวดแล้วจ้า
ครับ
งวดนี้ก็ให้โดนให้ปังอีกเด้อปู่เอ้ย ให้โดนให้ปังให้ดังๆไปเลยบัดนี้
อ่ะถือว่า
ให้เพิ่นถือนำกันซุผู้ซุคน
ครับ ครับอ่ะ
ก็ขอให้ปู่ช่วยลูกช่วยหลานทุกคนด้วยจ้าสาธุ
สาธุสาธุสาธุถือว่ามาย้ำเป็นโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางนะครับแม่น้ำนีนะครับออกสื่อครั้งแรกนะครับเราก็มีพี่น้องหลายๆท่านได้เบิ้งนะครับทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับเพิ่นก็เดินทางมา สักการะบูชานะครับมาไหว้มากราบนะครับก็ สำหรับ แม่น้ำนี้มีโครงการว่าจังไดก็ถ้าหวยออกถ้าถืองวดนี้
ถ้าถึงวันนี้สิไปองค์ปู่อีกจ้าจองไว้แล้วองค์ปู่องค์ใหญ่ค่ะ แล้วก็สิมาบูรณะใหม่ให้เพิ่นค่ะเฮ็ดใหม่ให้เพิ่น
สิมีการ
ให้อย่างดีเลยจ้ะ
แก้บนแก้หยังบ่
แก้บนค่ะมีบวงสรวงนางรำมาหลายๆนางรำแล้วก็สิมีองค์ปู่มาจากโคราชอีกองค์ใหญ่หนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับถ้าเข้างวดนี้เนาะ
เพราะว่าเขางวดนี้จ้ะ
ครับ
คือว่าต้องเฮ็ดให้แบบว่าคักๆเลยจ้ะ มีกลองยาวให้ปู่พร้อมค่ะ
เอา ครับ
เพราะว่าปู่มักกลองยาวจ้ะ
ครับถ้าจังใดเลขเข้านะครับก็
ขอให้เขาสามตัวสองตัวเด้อปู่จะเอากลองยาวมาให้ปู่
ถ้าจังใดเลขเข้า ถ้าจังใดเลขเข้าก็ พี่น้องถ้าแม่น้ำนี้เพิ่นบวงสรวงนะครับขอ บ่แม่นบวงสรวงแก้บนบวงสรวงพร้อมแล้วเนาะ
จ้ะ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดมื้อใดนะครับถ้าเลขเข้างวดนี้นะครับแอดก็จะมา ตาม ว่าเพิ่นกำหนดมื้อใดจังใดเนาะวิธีการจังใดเพื่อพี่น้องอยากมาร่วมนะครับก็ เดี๋ยวจะแจ้งให้ รับทราบอีกเทื่อนึงนะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วนะครับหวยจะถูกบ่ถูกนั่นก็บ่มีไผฮู้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าปู่ให้นี่แม่นตลอดนะครับสำหรับ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567นี่ก็ตามนั้นแหละครับพี่น้องตัวเลขตามนั้นบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับมีเพิ่มเติมมาเลขความฝันอันนี้ฝันส่วนโตนะครับบ่ได้เกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคที่เพิ่น สักการะบูชานะครับก็เป็นความฝันส่วนโตเพิ่นก็เพิ่มมา903แค่นั้นนะครับ มักชอบก็จังค่อยเอาเด้อพี่น้องบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับแต่อย่าลืมว่าตัวเลขทุกตัวนะครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง 100% นะครับก็ให้ ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับ
บอกเลยว่าเพิ่นยังบ่อยากออกสื่อดอกแต่เพิ่น
ตัวเลข
อยากช่วยอยากช่วยเหลือ
ผิดถูก ไม่ว่ากันนะครับให้เป็นเพียงแนวทางนะครับให้เป็นเพียงแนวทางนะครับบางคนพอซื้อน้ำแล้วเลขบ่ถูกเพิ่นก็สิคอมเมนต์ว่าไม่ถูกจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะก็บ่มีไผบังคับไผนะครับก็ เพิ่นให้เป็นแนวทางเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังนำเนาะก็แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กันสำหรับผู้ที่ มักชอบจังค่อยเอานะครับบ่มักบ่ชอบก็ ผ่านๆเด้อครับเด้อโอ้นี่ห้อยเพิ่นมาเส้นไหว้เมื่อวานนี่บ่นี่ เพิ่น เพิ่นมาหลายบัดนี้มื้อวานมาทางใดแน่ล่ะเพิ่นฮู้ข่าวจากทางใด
มาจากขอนแก่น
โอ้มาแต่ขอนแก่น
กาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้กาฬสินธุ์ก็มาเอาพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวต่อไปถ้าเพิ่นให้โชคหลายๆงวดเนาะแม่น้ำนีบอกว่าเพิ่นจะ บูรณาการตรงนี้นะครับจัดแต่งสถานที่ใหม่
เพิ่นจององค์ใหม่ไว้แล้วอยู่โคราชองค์บักใหญ่เลย
บ้านเพิ่นบ่ได้ห้างแบบนี้เด้อพี่น้องบ้านเพิ่นอยู่ข้างหน้าพุ่น <laughs> แอดบ่ได้ไปถ่าย
บ้าน บ้านเพิ่นซ้ำบ้าน
<laughs> นี่ก็เบิ่งแต่หม่องจอดรถเพิ่นดอกครับนี่สองคันอยู่นี่ลางคนเพิ่นว่าโอ้ว่าถูกหวยดูคือจังบ้านห้างแต่เพิ่นว่ามันบ่แม่นนะครับแต่ว่าภูมิปู่อยู่ตรงนี้นะครับแอดก็เลยมาถ่ายอยู่หม่องนี้แต่หน้าบ้านเพิ่นอีหลีบ่ละลาบละล่วงดอกครับ
หม้องปู่อยู่นี่เพิ่น
บ้านหลังไงเพิ่นอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะอ่ะหม่องนี้เป็นหม่องจอดรถเพิ่นหม่
หม้องปู่อยู่
องปู่อยู่เนาะเอา ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ย้ำตัวเลขนะครับ ตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับของแม่น้ำนี่อ่ะเพิ่นมาทางนี้แล้ว ทางนี้มืดบานี่เอามาทางนี้มาล่ำลาพี่น้องแล้วบัดนี้
จ้ะ
ก็เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮ็ดหลายคลิปแท้บ่แม่นหยังดอกหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่า ไปตามให้อีกรอบเผื่อ แม่น้ำนีฝันเพิ่มมาสั่น <laughs> เอากันเลยมาเนาะ
ก็อย่าลืมนะจ้ะเด้อซื้อมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ0
อ่ะ 03
3 0 3 8นี่
038
จ้ะบน
บน
อย่าลืม903เด้อค่ะเด้อเลข3ตัวเพื่อเลข03ไปขึ้นบนค่ะ
อ่ะครับมีหยังฝากถึง FC บ่
แล้วก็ 02กันไว้น้ำแน่02 04จังซี้เพื่อคนซื้อหลายอาจสิขึ้นลงตัวหนึ่งจังซี้แหม
อ่ะครับ
แต่ตามที่แม่น้ำนี้นะตรงๆตลอดจ้า03ก็คือ03จ้า
ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กลับบ่หยังเนาะ
บ่ค่ะเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว4งวดค่ะ
เม็ดเดียวสี่งวดเข้าตรงๆมาสี่งวดแล้ว
ตรง 4งวดเลย
ปู่เขาฝันบอกเนาะ
จ้ะไปเบิ่งไล่เบิ่งหน้าเฟซแม่น้ำนี้เลยก็ได้จ้ะ
ครับอ่ะสุดท้ายก็ขอบคุณแม่น้ำนีนะครับ
ขอให้ทุกคนถูกหวยนำกันกับแม่น้ำนี้เด้อจ้ะเด้อมื้ออื่นเด้อปู่ขอให้คนที่ติดตามคนที่เบิ่งวิดีโอในมื้อนี้ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุสาธุอ้าวกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าจะถูกหวยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
สาธุ เออสู้ๆ <chuckles>